ตอนนี้นะคะเราอยู่บน MRT นะคะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินกำลังจะมุ่งหน้าไปที่สถานีหัวลำโพงค่ะ ซึ่งก็เป็นการเดินทางครั้งใหม่ของเราอีกครั้งหนึ่งที่เราจะไปสังเกตสังกาค่ะ ในส่วนของรถไฟไทยนะคะในแง่มุมต่างๆ ไปดูแล้วกันว่าวันนี้เราจะเจาะลึกไปที่เรื่องอะไรของรถไฟ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับการเดินทางครั้งใหม่ของหนิงแล้วก็ทีมงานครั้งที่แล้วเนี่ยเราจับตามองกันก็คือเรื่องของเวลาของรถไฟ ซึ่งก็ได้เห็นกันแล้วค่ะว่าเวลาของรถไฟไทยนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง มีประเด็นหนึ่งที่ติดค้างเอาไว้ นั่นก็คือเรื่องของห้องน้ำแล้วก็เรื่องของความสะอาดของขบวนรถไฟว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้แหละค่ะเราเลยกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปยังจังหวัดสระบุรีนะคะ เป็นระยะทางสั้นๆค่ะ
ในปัจจุบันดีขึ้นกว่าหลายปีก่อน จะดีกว่านี้ถ้าสะอาดขึ้นกว่านี้
เคยนั่งชั้น3
ชั้น3เป็นไงอะคะ
รู้สึกว่าแย่กว่าชั้น2ค่ะ ทรมานมาก ไม่สบายห้อง คนอึดอัดคนเยอะ แล้วก็สกปรกค่ะ
สกปรกนั่งหลับ แล้วก็ต้องทำความสะอาดตัวเยอะกลับบ้านแล้วก็โอ้โหห้องน้ำนี่อยากให้ปรับปรุงให้กว้างอีกนิดนึง แล้วเป็นชักโครกให้นั่งได้อะไรอย่างเงี้ย ดีกว่าไปยองยองคนแก่ก็นั่งหกเขมรตีลังกาเลย
ความสะอาดก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เดินไปไหนก็มีคนทำความสะอาดตลอดครับ
ตอนกลางวันเนี่ยจะสะอาดหน่อยแต่ถ้าหากว่าตอนกลางคืนเนี่ย จะ ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ตอนกลางคืนเพราะว่าคนนอนเต็มเลยที่บนพื้นชั้น3นี่ก็น่าจะปรับปรุงมากเพราะว่าคนที่ว่าใช้บริการชั้น3นี่มันจะเยอะกว่า
นั่นเป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของผู้โดยสารที่กำลังจะเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆค่ะว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับความสะอาดเดี๋ยวเราจะได้เจอของจริงกันละค่ะแล้วจะไปดูกันทีละจุดทีละส่วนเลยนะคะภายนอกภายในห้องน้ำจะเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งแน่นอนกับการเดินทางครั้งนี้ก็ต้องมีตั๋วก่อนวันนี้ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะคะต้นทางคือกรุงเทพมหานครแล้วก็ปลายทางคือสระบุรีนะคะขบวน233วันนี้มีสมาชิกทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 คนด้วยกัน ที่จะเดินทางไปสังเกตรถไฟไทยเรื่องของความสะอาดของสถานีก็มีความสำคัญมากๆเช่นเดียวกัน เราจะไปดูสภาพของห้องน้ำในสถานีรถไฟหัวลำโพงกันนะคะว่าสภาพของห้องน้ำเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปชมภาพกันเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะขึ้นมาจนถึงบนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเส้นทางที่จะวิ่งไกลไปจนถึงสุรินทร์ค่ะแต่ว่าทีมงานของเราเนี่ยก็จะลงเพียงแค่สระบุรีเท่านั้นก้าวแรกที่เดินทางขึ้นมาบนรถไฟเนี่ยเราก็จะสัมผัสได้ถึงความร้อน ร้อนมากทีมงานนี่บอกว่านี่มันรถร้อนหรือว่ารถซาวน่ากันแน่เลยเพราะมันร้อนจริงๆนะคะถึงแม้ว่าจะมีพัดลมอยู่ทางด้านบนของรถไฟถี่มากก็ตามโบกี้หนึ่งจะมีพัดลมอยู่ทั้งหมด5ตัวแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้สภาพโดยรวมเนี่ยมันเย็นลงได้นะคะบวกกับสภาพภายนอกของอากาศที่ก็ร้อนอบอ้าวด้วยก็เลยทำให้บนรถเนี่ยยิ่งร้อนอบเข้าไปใหญ่เลยนะคะเรื่องของสภาพโดยรวมที่เราเห็นเนี่ยนะคะอย่างที่เห็นเอานี้เนี่ยใกล้ๆเนี่ยเป็นเก้าอี้ ของรถไฟเส้นนี้เนี่ยนะคะคือแต่ละขบวนมันก็จะแตกต่างกันไปเป็นเก้าอี้ไม้บ้างเก้าอี้หนังบ้างนะคะพลาสติกบ้างแต่ว่าขบวนนี้เนี่ยจะเป็น หนังนะคะเป็นเก้าอี้หนังแล้วก็ ถ้าแบบมองใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า มันจะมีคราบสีดำๆเนี่ยเกาะอยู่ตามพื้นผิวของหนังเนี่ยนะคะด้านบนเนี่ยก็เดี๋ยวนะ เห็นไหมเห็นไหมคะนี่คือฝุ่นนะคะ อันนี้คือรถที่เพิ่งออกมาจากหัวลำโพงเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะเดี๋ยวเราดูบนเก้าอี้หน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือบริเวณที่หัวเราจะไปพิง กล้าดูแน่นะ เนี่ย นี่คือ ที่เช็ดให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ เป็นผ้าผืนใหม่นะคะที่ห่อแกะออกมาจากซองแล้วก็เอามาเช็ดให้ดูเมื่อสักครู่เราก็จะเห็นสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะคะนี่ยังไม่นับรวมขอบหน้าต่างขอบกระจกนะคะซึ่งก็เอามือลูดไปเนี่ย ก็จะมีฝุ่น เต็มไปหมดเลยทีเดียวเราก็เลยเกิดการตั้งคำถามว่าเอ๊ะในขณะที่ รถไฟจอดอยู่เทียบชานชาลาเนี่ยได้มีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาทำความสะอาดบนรถไฟ มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ทำความสะอาดอย่างเพียงพอแล้วหรือยังทำไมเรายังเห็นสภาพแบบนี้บนรถไฟที่เพิ่งจะออกจากสถานีรถไฟหัวลำโพงอยู่เลยนะคะแล้วเราจะเดินดูกันแล้วกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างที่สำคัญไฮไลท์มากคือห้องน้ำบนรถไฟชั้น3รถไฟฟรีเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ